เนสกาแฟเย็นสูตรพร้อมดื่มมาแล้วนะครับผมขอกันมาเยอะมากเลยนะครับพร้อมเคล็ดลับชงยังไงไม่ให้เปรี้ยวนะครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการมาแบ่งปันสูตรต่อๆไปนะครับต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับย้ำว่าเดือดจัดจากนั้นนำน้ำร้อนนั้นมาชั่ง 2,000 กรัมครับชั่งเอาเนสกาแฟบาริต้านะครับ60 กรัมจากนั้นก็ใส่ลงไปในน้ำร้อนได้เลยครับคนให้กาแฟละลายดีก่อนนะครับทุกคนช่วยลดความเปรี้ยวของกาแฟลงได้นะครับใส่คอฟฟี่เมทลงไป160 กรัมครับผม น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายไม่ขัดสีอย่างละ90 กรัมเกลือป่น2 กรัมจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างละลายดีเลยครับตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่นนะครับ280 กรัม นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้ากระป๋องหรือว่าอยู่หน้าถุงนะครับ200 กรัมครับผมคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยแล้วก็นำเข้าแช่ตู้เย็นก่อน1คืนนะครับจะได้เนสกาแฟที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับผมสูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับทุกคนจะมีความหอมของกาแฟโดดนะครับลองปรับลดเพิ่มปริมาณได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปไว้ดูด้วยนะครับกดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผมขอบคุณครับ